พระเอกในเรื่องนี้รับบทเป็นข้าราชการป่าไม้ทั้งทีค่ะ วันนี้พี่ปิ่นณัฐนันท์ของเราก็เลยขนทีมนักแสดงจากหัวใจปฐพีมาเปิดกล้องกันถึงกรมป่าไม้ให้ได้บรรยากาศเลยเลยค่ะ ป่าไม้คือลมหายใจของแผ่นดินคือสโลแกนเด่นของละครน้ำดีสร้างสรรค์สังคมเรื่องนี้ค่ะโดยงานนี้พี่ปิ่นณัฐนันท์เป็นทั้งผู้จัดและผู้พล็อตเรื่องเองโดยหวังที่จะปลูกจิตสำนึกสำนึกรักป่าของคนไทย รวมถึงตั้งใจจะนำเสนอด้านดีของข้าราชการป่าไม้ ที่จะถูกถ่ายทอดโดยพระเอกหล่อเข้มพี่ปอทฤษฎี โคจรมาพบกับน้องแยมมาธิราเป็นครั้งแรกรวมสร้างสีสันด้วยไม้พิรัตน์น้องสายไหมมณีรัตน์ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเข้าขากันสุดๆนอกจากนี้ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ที่จะมาเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง อย่างพี่จอนนี่แอนโฟเน่แจ๊บเพนเพชร ต้นจักริดวิทิตแลดและอื่นๆอีกเพียบทำให้บรรยากาศในการบวงสรวงในวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวละค่ะ
ถ่ายทำได้กันสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ได้ฤกษ์ดี ที่เราจะได้ทำการบวงสรวงกันสักทีครับผมจริงแล้วเนี่ยเราจะมีสังเกตครับคนที่โทนสีเข้มๆอาจจะเป็นพวกบูนะฮะ ส่วน
คือเราอะปกติแต่เนี่ยไม่ปกติ
เอาไม่บูไม่บูอยู่คนเดียวในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โลกสวย
ละครค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับด้วยด้วยด้วยเนื้อหาของละครเนี่ยครับผม ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้เอ่ยการที่แบบว่า เราชอบกันแต่ชอบไม่ได้เพราะว่าที่บ้านเขากับทางเราเนี่ยมันคนละคนละสายทางกันอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่มันเป็นอยู่แต่ ถามว่า ด้วยความสนุกในเวลาทำงานมันก็เลยทำให้สามารถทำงานออกมาได้ไม่เครียดครับผม
เป็นละครบู๊นะครับแนวใหม่นะครับที่อยากให้ทุกคนดูนะครับผมก็แล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันครับผมกับหัวใจปฐพีครับ